ค่ะสำหรับใบนี้นะคะ ใบนี้จะเป็นกระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กนะคะ คือตัวกระเป๋าเขาก็จะเป็นผ้าแคนวาสนะคะ ลายซีสีน้ำตาลคาราเมลนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีสกรีนคำว่า love นะคะ ด้านหน้านะ แค่นั้นนะคะ ส่วนตัวกระเป๋าของเขานะคะ เขาจะมีช่องซิปทั้งหมด 3 ช่องนะคะ เขาจะมีช่องซิปด้านหน้าตรงนี้ 1 ช่องนะคะ ช่องซิปใหญ่ 1 ช่อง แล้วก็ช่องซิปด้านหลังอีก 1 ช่องนะคะ ส่วนขนาดของกระเป๋า เดี๋ยวนุ่นวัดให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวลืม ขนาดกระเป๋านะคะ ความสูงนะ จากฝั่งความสูงเขาประมาณ 9 นิ้วนะคะ โดยประมาณนะคะ 9 นิ้ว แล้วก็ความยาวของเขานะคะ ประมาณ 13 นิ้วนะ ความยาวเขาประมาณ 13 นิ้ว แล้วก็ความหนาของเขานะคะ ประมาณเกือบเกือบ1นิ้ว ประมาณ 1 นิ้วนะคะ ความหนาเขาประมาณ 1 นิ้ว เดี๋ยวลูกค้าต้องถามหาแนวทะแยงนะคะ นุ่นวัดให้นะ ของเขาก็ประมาณ 15 นิ้วนะคะ โดยประมาณนะคะ 15 นิ้ว เดี๋ยวเรามาดูช่องด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านในตัวนี้นะคะ ช่องข้างหน้าเลยนะคะ เขาก็จะเป็นช่องโล่งๆให้1ช่องนะคะ ด้านในเขาจะเป็นกำมะหยี่นะ แล้วเขาก็มีช่องแบ่งฝั่งนี้ให้อีก2ช่องนะคะ เป็นกำมะหยี่นะ เป็นช่องแบ่งกำมะหยี่ให้2ช่องนะคะ ส่วนช่องซิปตรงกลางนะคะ เขาก็ไม่มีอะไรเลย เป็นช่องกำมะหยี่โล่งๆแบบนี้นะคะสำหรับใส่โน้ตบุ๊กใส่ iPad ได้นะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังของเขานะคะ ก็เป็นช่องโล่งๆเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ไม่มีอะไรนะคะ เป็นช่องโล่งๆ ก็คือด้านหลังเขาก็เป็นกำมะหยี่ทั้งสองฝั่ง ก็คือใบนี้ด้านในทั้งหมดของเขาเป็นกำมะหยี่หมดเลยนะคะ ก็ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใบนี้